รูปนี้ออกไปเผยแพร่ให้คนให้ก็ได้นะโอเค
อ๋อได้ค่ะ อ่า
ภาพรวมแม่ดีขึ้นนะ
อ่าดีขึ้น
อ่า
จากที่เวียนหัว ขวา ซ้ายขวายัง ยังข้างซ้ายยังมี
ขัดนิดๆขัด
บ้าง นิดหน่อย
ขัดนิดหน่อย
ค่ะ
จริงๆข้างซ้ายมันไม่ขัดนะแต่เรานอนนานไปไง
เออนอนทับกันนะ
ใช่เรานอนทับ
ไม่ไม่เอี้ยวมันมาเอี้ยวมันมา
ใช่ใช่มันเอี้ยวมันมามันก็เลยทำให้ขาข้างซ้าย
อ่า อ่ามันก็เลยขัดไป
ขัดไปนิดหนึ่งแต่ข้างขวาดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะข้างขวาดีขึ้นข้างขวาคล่องขึ้น
อ่าข้างขวาค่อนขึ้น เรานอนตะแคงซ้ายมากไป
ใช่
มันก็เลยทำให้ซ้ายมีปัญหานิดหนึ่ง
อ่าแล้วเดินเดินหลายรอบนี้ไม่เวียนหัวใช้ได้
อ่าไม่เวียนหัวใช้ได้ใช่ไหมอาการ
แต่ถ้าผิดนักนี่เดี๋ยวนี้ต้องต้องหมุนแล้วเกาะแล้ว
อ่าถ้าเวียนหัวต้องเกาะเลยใช่ไหม
นะ เกาะแล้วเผลอๆต้องนั่งเลย
ตอนนี้ ภาพรวมดีขึ้นนะแม่นะ
ค่ะ
สบายใจนะ
อ่ะ
ครึ่งวันเป็นของเราใช่ไหม
ใช่
<laughs>
บ้านเรา
อ๋อ
เรามาอยู่ที่บ้านเรา
ใช่เรามาอยู่ที่บ้านเราตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสี่โมงเย็น
อันนั้นเรา
<laughs> วันนี้วันของวันของเราแม่
ใครมายุ่งกับฉัน
ใช่วันนี้แม่เข้ามาอ่ามาที่คลินิกเขามาตรวจงานคลินิก <laughs> คลินิกวันศิดาการแพทย์แผนไทยแม่เขาเลยสบายใจกลับไป
วันนี้เป็นวันของฉัน
ใช่ ฉันจะดูแลสุขภาพฉันใช่ไหม ใครห้ามมายุ่งกับฉันนะ
สาวสาวน้อยวัยแปดสิบสอง
แม่อยากจะบอกอะไรให้คนที่เขาดูเราเนี่ยแม่อยากจะบอกอะไรเขา
ตาย ได้ ใครที่เวลาเจ็บปวดแล้วก็ ถ้าอยากจะหายถึงไม่หายเลย แต่ให้ดีขึ้นกว่าสักครึ่งนึงเนี่ยกว่าที่เป็นอยู่เดิมอ่ะ ก็ควรจะมาที่คลินิกเนี้ยวันสิดาคลินิกการแพทย์แผนไทย
อ่ามา
อยู่ที่หมู่บ้านพระปิ่นสี่
ดี อืม มาแล้วผิดหวังไหมแม่แม่ส่วนตัวแม่ผิดหวังไหม
มาแล้วไม่ผิดหวัง
อืม
ขอเชิญทุกท่านถ้ามีเกี่ยวกับ เส้นหรือเป็นอัมพฤกษ์ หรือเป็นอัมพาตยังไม่รับรองอาจจะดีขึ้น
ครับ
ประมาณห้าสิบห้าสิบถ้าเป็นอัมพาตนะแต่ถ้าเป็นอัมพฤกษ์อาจจะได้ถึงเจ็ดสิบห้าหรือแปดสิบห้า
อืม โอเคเลยขอบพระคุณ
เรายังไม่รับรองถึงร้อย
ใช่
จนกว่าจะได้ เห็นคนที่เขาเป็นขึ้นมา
อืม
และรักษาเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าได้เสร็จร้อยเมื่อไหร่ เราจะวิวต่อไป
เออ โอเคขอบคุณครับแม่